อะไรอยู่เบื้องหลังความขัดแย้งที่ยืดเยื้อมานานหลายปี อะไรคือแรงขับเคลื่อนที่ทำให้ความตึงเครียดตามแนวชายแดนไม่เคยจางหายไป แม้จะไม่มีเสียงปืนก็ตามครับ
มันไม่ใช่แค่เรื่องของแผ่นดินครับพี่ แต่มันคือเรื่องของเงิน ผลประโยชน์ และอำนาจมหาศาลที่ซ่อนอยู่ภายใต้เรื่องราวที่ดูเหมือนเรียบง่าย เพราะเมื่อมองจากมุมของสื่อต่างประเทศ จะเห็นเลยว่าปัญหาเรื่องดินแดนเป็นเพียงแค่ฉากหน้า แต่เบื้องหลังคือเรื่องของเงิน ผลประโยชน์ และอำนาจมหาศาลที่กำลังขับเคลื่อนอยู่ สมบัติใต้ทะเล เดิมพันสูงสุดของเกมการเมือง
ถูกต้องเลยครับคุณบี นักวิเคราะห์ต่างชาติมองว่าประเด็นที่ใหญ่ที่สุดและมีเดิมพันสูงที่สุดก็คือ พื้นที่ทับซ้อนทางทะเลในอ่าวไทยครับ
พื้นที่กว่า สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตรนั้นสำคัญขนาดนั้นเลยครับพี่เอ
สำคัญมากครับคุณบี เพราะใต้ผืนน้ำนั้นเชื่อกันว่ามีน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ มูลค่าหลายล้านล้านบาทซ่อนอยู่ ซึ่งเป็นทรัพยากรที่ทั้งสองประเทศต่างต้องการ เพื่อความมั่นคงทางพลังงานทำให้การเจรจาเพื่อแบ่งปันผลประโยชน์ถึงได้ยืดเยื้อมานานหลายสิบปี เพราะต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมถอยง่ายๆครับ
น่าคิดนะครับว่าผลประโยชน์มหาศาลขนาดนี้ จะทำให้ฝ่ายการเมืองยอมประนีประนอม หรือกลับไปใช้ความรุนแรงเพื่อชิงความได้เปรียบกันแน่ ธุรกิจสีเทา อีกหนึ่งเกมอำนาจที่ซับซ้อน
นอกจากเรื่องพลังงานแล้ว ยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่สื่อต่างชาติให้ความสนใจไม่แพ้กัน นั่นคือเรื่องของธุรกิจสีเทาตามแนวชายแดนครับ
หมายถึงเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์และบ่อนคาสิโนใช่ไหมครับที่เอ
ใช่แล้วครับคุณบี นักวิเคราะห์มองว่าธุรกิจผิดกฎหมายเหล่านี้ได้สร้างเครือข่ายผลประโยชน์ที่ซับซ้อน ซึ่งเกี่ยวข้องกับกลุ่มผู้มีอำนาจทั้งในไทยและกัมพูชา การที่รัฐบาลเริ่มมีการกวดขันและปราบปราม จึงอาจส่งผลกระทบโดยตรงต่อกลุ่มผลประโยชน์ทำให้เกิดแรงต้านและอาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นได้ครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองระดับชาติแล้วสิครับ แต่มันยังมีเรื่องของกลุ่มอิทธิพล และผลประโยชน์ในระดับท้องถิ่นที่เข้ามาผสมโรงด้วย
ถูกต้องครับ การปราบปรามธุรกิจสีเทาจึงไม่ใช่แค่เรื่องของกฎหมาย แต่เป็นการท้าทายอำนาจของกลุ่มทุน ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระดับประเทศได้เช่นกันครับ
เกมกระดานแห่งมหาอำนาจ
ใช่เลยครับคุณเอ เมื่อมองในมุมนี้แล้ว ความขัดแย้งที่ดูเหมือนเป็นเรื่องภายในระหว่างสองประเทศ จึงกลายเป็นเกมกระดานที่ใหญ่ขึ้น มีการใช้การทูตด้วยเรือปืน หรือการ boat diplomacy ในรูปแบบที่ทันสมัยขึ้นครับ
น่าสนใจครับคุณเอ หมายความว่ามหาอำนาจอย่างจีนและสหรัฐกำลังใช้การซ้อมรบและสนับสนุนอาวุธ เป็นเครื่องมือส่งสัญญาณทางการเมืองไปยังทั้งฝ่ายตรงข้ามและพันธมิตรใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยครับ จีนถูกมองว่ามีอิทธิพลต่อกัมพูชามากขึ้น ผ่านการลงทุนและการสนับสนุนทางทหาร รวมถึงการช่วยปรับปรุงฐานทัพเรือเลียม ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในอ่าวไทย ในขณะที่สหรัฐในฐานะพันธมิตรดั้งเดิมของไทย ก็พยายามรักษาและขยายอิทธิพลของตน ผ่านการฝึกซ้อมร่วมอย่างโคบาโก
และสิ่งนี้ก็สอดคล้องกับแนวคิดที่ว่าผลประโยชน์ทางทะเล ไม่ใช่แค่เรื่องของทรัพยากร แต่เป็นเรื่องของเส้นทางการค้า และอำนาจทางยุทธศาสตร์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับ การควบคุมอิทธิพลเหนือพื้นที่ทางทะเล ไม่ว่าจะเป็นในอ่าวไทยหรือทะเลจีนใต้ คือกุญแจสำคัญสู่การเป็นมหาอำนาจในภูมิภาค และการใช้ข้อพิพาทชายแดนบนบกเป็นเครื่องมือ ก็เป็นเพียงหมากตัวหนึ่ง ในเกมที่ใหญ่กว่านั้นทั้งหมด และทั้งหมดนี้คือเบื้องหลังของความขัดแย้งที่เรานำมาให้คุณผู้ฟังได้มองกันในวันนี้ครับ ตั้งแต่เรื่องของประวัติศาสตร์ ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ ไปจนถึงเกมการเมืองระดับโลกที่เข้ามาเกี่ยวข้องครับ
ครับพี่เอ ทุกประเด็นที่เราคุยกันมา ไม่ว่าจะเป็นการช่วงชิงรึทรัพยากร การแสวงหาผลประโยชน์จากธุรกิจสีเทา หรือแม้แต่การซ้อมรบที่ใช้การเมืองระหว่างประเทศเป็นฉากบังหน้า
ท้ายที่สุดแล้วครับ ไม่ว่าใครจะชนะหรือใครจะได้อะไรไปจากความขัดแย้งนี้ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนเลยก็คือ ผู้ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด และเป็นฝ่ายที่ต้องสูญเสียมากที่สุด ไม่ใช่ใครอื่นเลยครับ แต่คือประชาชนตาดำๆทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชาครับ